I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ แฟนคลับ Minecraft ทุกท่านนั่นเองเนาะ ตอนนี้คุณอยู่ใน Channel Fahad Gamer ดอท ที วี ตอนนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย ตอนนี้เรามาอัปเดต data pack นิดหนึ่งเนาะ โอเค นี่ผมได้ไปก๊อปคำสั่งมาวางใน command นั่นเองเนาะ เพราะว่าผมต้องทดสอบระบบใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดคือ run command ใหม่ทั้งหมด โอเค มา เดี๋ยวมาดูการสร้างเครื่องใหม่นั่นเองเนาะ ปกติเราจะใช้บล็อก diamond บล็อกเพชรแล้วก็ End Rod สองอันใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ โอเค เปิดมาเลย ก่อนอื่นให้เราดาบ diamond ออกมาครับ แล้วก็ใช้เอ่อ Nether Star โอเค เดี๋ยว ใช้ Nether Star สองอันเนาะ นี่ โอเค นี่เราจะใช้ Nether Star สองอัน แล้วก็ดาบ diamond หนึ่งอัน หลังจากนั้นนะครับผม ให้เราโยนไปนะครับผม ถุย ถุย ปุ๊บ มันก็จะ run command ทันที เห็นไหม นี่ นี่คือวิธีการสร้างเครื่องใหม่นั่นเอง เห็นยัง นี่ ประมาณนี้ และสมมติว่าเครื่องมันดับอ่ะ อ่า เหมือนที่ผมบอกในคลิปที่แล้วคือ มันจะดู มันจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สมมติว่าเครื่องมันหมดอายุ โอเค ให้เราหยิบ อ่า block of red เอ่อ block of redstone มาครับ แตกให้มันเป็นประมาณ หนึ่งบล็อก ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับผม ให้เราถุย นี่ block of redstone ไป ประมาณนี้ แล้วก็เครื่องมันก็จะติดเหมือนเดิมนั่นเอง โอเค สำหรับการอัปเดตแค่ก็มีเพียงแค่นี้เนาะ จะทำให้เซิร์ฟไม่ lag ด้วยนะครับผม เพราะว่า particle มันน้อยกว่าเดิมนั่นเองเนาะ โอเคนะครับผม ก็ อ่า ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยอีกเนาะว่ายังรับสมัครคนเข้าเซิร์ฟอยู่ไหม ยังรับสมัครคนอยู่เนาะ ก็อยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆหน่อย คือ ตอนนี้ถ้าอยากเข้าเล่นเนาะ ก็ไปรายงานตัวใน Facebook ของผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปรายงานตัวในที่ผมประกาศนะ คือก็เอ่อ คือถ้าใครไม่มีช่อง YouTube ก็สามารถร่วมเล่นกันได้นั่นเองเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีช่องก็ได้เนาะ แล้วก็บอกชื่อแล้วก็ชื่อเล่นเนาะ แล้วก็อายุของตัวเองเนาะ แล้วก็ข้อที่สามที่บอกว่าอยากเข้าเซิร์ฟนี้เพราะอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกแล้ว บอกแค่หนึ่งข้อหนึ่งกับข้อสองพอเนาะประกาศผลวันที่เอ่อสิบแปด วันอาทิตย์หน้านั่นเองเนาะโอเค ขอจบเพียงแค่นี้เนาะบาย